ห้างแตกอีกแล้วครับสำหรับคู่เพื่อนสนิทอย่างนุ๊กธนดลและก็ป๊ายปายโอริโอครับที่ปิดฮอลล์จัดกิจกรรมปาร์ตี้ NookPai Idol Pop Music Party ที่ Bangna Hall เซ็นทรัลบางนาครับซึ่งมีแฟนๆนั้นมาร่วมกิจกรรมจำนวนมากฮะแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เพียบครับอย่างปีกธนบัตรที่ประมูลค่าแล้วมากกว่า สามแสน บาท ก็เป็นความพิเศษหนึ่งฮะที่แฟนๆนั้นมอบให้ด้วย ส่วนเรื่องที่ไม่ต่อสัญญาครับทั้งคู่เปิดใจกับทีมข่าวคมบันเทิงของเราครับว่าแม้ว่าเป็นศิลปินอิสระก็ยังคงรับงานเหมือนเดิมแค่กระบวนการรับงานนั้นไม่ได้ผ่านค่ายแล้วเท่านั้นเอง อย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวหรืองานคู่ก็ยังเหมือนเดิมกับบ้านสิงห์ เรายังทำงานด้วยกันอยู่ ถ้ามีโปรเจกต์อย่างนุกเนี่ยสามารถไปร้องเพลงกับศิลปินในค่ายได้เหมือนเดิม นอกจากนี้ครับในปีนี้เองนะฮะทั้งคู่นั้นยังสปอยถึงคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกด้วย ซึ่งจัดโดยบ้านสิงห์นั่นเองฮะ
ถามว่านานไหมมันนาน ตั้งแต่ตั้งแต่ทาบทามตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วก็จนมาว่าจะมาเปิดศักราชแรกในปีนี้เป็นคอนเสิร์ตคู่คอนเสิร์ตใหญ่ แต่ตามจริงนุ๊กปายเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วที่ที่จัดที่ขอนแก่น แต่ไม่เคยมาจัดที่กรุงเทพเลย ปีนี้ก็เลยว่าถือโอกาสเราจะมาจัดที่กรุงเทพกันครับ
อืม และคาดว่าจะใหญ่จะใหญ่กว่ารอบที่เคยผ่านมาด้วย แล้วก็จะน่าจะโอเคขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเราจะมีซ้อมมีซ้อมร้องซ้อมเต้น ซ้อมคิวทุกอย่างด้วย
วันจริง